สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้มาริอยู่ที่ LightHout Premium Outlet นะคะทุกคนคือจะพาพี่บีมาช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะยังเช้าอยู่ร้านค้ายังไม่เปิดนะคะ วันนี้จุดประสงค์ของมาริไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวดูว่ามาริจะได้อะไรกลับไปหรือเปล่านะคะ Hello everyone, welcome back to my channel. Today I'm here LightHout Premium Outlet. We are coming here for shopping today and they will open about 10. Let's see. Oh, this open. You wanna come in? The first customer.
Yeah, let's go. Huh?
First customer.
Yeah.
ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านรองเท้าที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ตั้งแต่ Adidas Nike หรือว่าต่างๆเลยนะคะ เป็นคล้ายๆกับ dealer นะคะ ดูสิคะหลากหลายมากๆเลยนะคะ ร้านใหญ่สุดๆเลยมีหลาย shelf มากๆเลยนะคะ
How about these?
Really? <laughs> Let me see. Let me see what <laughs> PP said this one.
<laughs> What do you like these?
Oh, it's so cool, babe. Oh, this one is good. You should have the back one, like I said.
Yeah.
You should have black and brown.
Oh, what down here? Yeah, these are good.
วันนี้พี่พาพี่บีมาช้อปปิ้งนะคะ มารีก็จะอดใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ามารีช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันของพี่บีค่ะ
Should we see if there's other shoe places or no?
You have to.
Let's go look.
What? โอเค เราออก คือเราเดินดูก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่เนาะ ตอนนี้เราไปที่ทอมมี่นะคะทุกคน เพราะว่ามารีมาทีไรก็จะเข้าร้านนี้ทุกทีเลย โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค ไปต่อค่ะทุกคน ทอมมี่ไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ
Like 1 month, these already fit me. Another month, who knows?
เห็นไหมคะ Michael Kors เดี๋ยว open เยอะ
Yeah. Yeah, they're open.
โอเค Michael Kors อุ้ย so cute ได้มาหนึ่งอันนะคะทุกคนโอเค come on ไปไหน ไปค่ะ
Wait, this guy's going up.
โอเค We go Adidas there
Yeah, I'll go walk down there, see what's up.
Cause still early morning, nobody here, see?
I guess like your coach is back that way. We'll make our way around.
Okay.
You wanna come see Polo?
Yeah, I see if they got any shoes in here that are cheap.
Okay.
Not cheap, but nice. I'm so happy this coat fits me now. The other one too. I like this one better.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไป adidas นะคะ adidas จะเข้าไปดูนะคะ ค่ะสำหรับช็อป adidas นะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทุกอย่างที่เป็นยี่ห้อ adidas นะคะ แล้วก็มารีก็จะตรงมาที่รองเท้าผู้หญิงก่อนเลยนะคะ ส่วนพี่บีก็จะไปรองเท้าของผู้ชายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เสื้อผ้าเครื่องออกกำลังกายก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนไปที่ <laughs> adidas นะคะทุกคนให้ถุงโตๆมาหนึ่งถุงนะคะ <laughs> This is just done for adidas เดี๋ยวจะเอาไปเก็บที่รถก่อนนะคะทุกคน เราก็จะมาดูรองเท้าที่นั่นคือพี่บียังไม่ได้รองเท้าเลยนะคะ ทุกคนได้มาแค่ของ adidas คู่เดียวนะคะ แล้วก็จะมาดูรองเท้าที่เป็นพวกรองเท้าแบบใส่กลางคืนน่ะเนาะเขาเรียกว่าอะไรคาโชเนี่ย เคยซื้อร้านนี้นะคะเรามาดูว่า
Yeah, we came here last time.
เย็บโอเคเข้ามาดูที่นี่ <laughs> นี่เขาได้มารองเท้ามาอีกแล้วทุกคน พี่บีได้มาอีกสองคู่นะคะทุกคน Do you wanna go get the car first or go here see? Coach here.
Yeah, let's go here.
Okay. มารีจะไปโค้ชนะคะทุกคน
Water the head cover the door.
ใส่นี่ เราจะเข้าไปที่นี่นะคะทุกคน 70% off เดี๋ยวเราเข้าไปดูโค้ชกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่มารีจะถูกใจหรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรถูกใจค่ะวันนี้ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรเลย นี่ค่ะทุกคน ได้มาอีก 3-4 ถุง ไปไว้ในรถนะครับจัดที่จัดที่
Okay.
โอเค Okie dokie โอเคทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้ว
All right.
You all set? You go home.
All go home, sleep.
Sleep.
Hard day.
นี่คือของที่ได้มาทั้งหมดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง This is stuff we got today, and like I told you today, our purpose is just for my husband shopping stuff. Let's see. I have something for me, I know. Okay, let's go unpacking it. Okay, we will unpacking now. ถุงแรกนะคะทุกคนได้เป็น เราไปร้านแรกก็คือไป นี่ค่ะได้เป็น adidas นะคะทุกคน แล้วก็ดูกันว่าในนี้มีอะไรนะคะ อันนี้คือจะบอกว่าเขาลดราคาเยอะมากๆนะคะทุกคน คือมันเป็น outlet อะเนาะ มันก็จะลด นี่คือกางเกงของพี่บีนะคะทุกคน ก็คือเป็นกางเกงออกกำลังกายนะคะทุกคน This is for workout for my husband. Yeah. Adidas นะคะทุกคน คือมันค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้คือราคาถ้าเป็นราคาตามป้ายมันก็อย่างที่บอกมัน 65 เหรียญนะคะทุกคน แต่ว่ามันลดลงไปอีกเนาะ เนี่ยกางเกงขายาวไว้ให้เพื่อพี่บีออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กางเกงขาสั้น adidas เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็เป็นกางเกงขายาว กางเกงขายาวค่ะ อันนี้ก็ 90 เหรียญ แต่ว่ามันลดอีกนะคะทุกคน มันลดอีกนะ ลดอีกเยอะเลยแหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกางเกงขายาวของพี่บีเหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ยของพี่บีนะ แล้วก็โอ้ยของพี่บีเยอะ ก็อย่างที่บอกว่าจุดประสงค์คือของพี่บีเนาะ This is another pair for his workout pants. Oh, it's a lot actually. And then this one, I like the color. This one is สีกรมท่านะคะทุกคน อันนี้ก็เท่าๆกันนะคะ ราคา 55 เหรียญลดเหลือ 55 เหรียญ แต่ก็ลดเยอะนะคะ อย่างที่บอกนะ มีถุงเท้านะคะ 1 แพ็คนะคะทุกคน มาริซื้อของมาริด้วยนะคะทุกคน เป็นแบบกางเกงเอาไว้ออกกำลังกายนะคะ นี่กางเกงเอาไว้ออกกำลังกาย เป็นชุดออกกำลังกาย อันนี้ของมารินะคะทุกคน แล้วก็ไว้ออกกำลังกายนะ ช่วงนี้กำลังบ้าหุ่นของมาริจะแยกไว้ตรงนู้นนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เพื่อออกกำลังกายนะ That's my I will separate there. อันนี้เป็นรองเท้านะคะ จะเอาไว้ออกกำลังกายด้วยนะ แยกไปนู่นเลย แล้วก็นี่นะคะ I got one too. มาริก็ ซื้อกับเขาด้วยนะคะ <laughs> อย่างที่บอกจุดประสงค์จะไปให้เขาเห็นไหมพอมาริเห็นนี่นะคะดู มันเป็นสีชมพู เห็นแล้วแบบว่าโอ๊ยอยากได้อะไรเงี้ยเห็นไหมคะสีชมพูเนาะสวยสีชมพูอ่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากมาริก็เลยว่าอยากได้นะคะทุกคนก็เลยซื้อมาด้วยหนึ่งคู่เลยเห็นไหม สวยเนาะ เนี่ยค่ะ หนึ่งคู่สีชมพูนะคะ สวยมากๆมาริก็เลยเอามาดึงคู่ด้วยเลย นะอันนี้ของมาริแยกไว้ตรงนู้น อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นรองเท้าเช่นกันนะคะ อันนี้สีดำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็นรองเท้าสี น้ำตาลทุกคนเอาไว้ไปงานเหมือนกัน เวลาที่ไปงานแบบ งานกลางคืนหรืออะไรอย่างนี้เนาะเห็นไหม สวยมากนะคะเป็นหนังนะคะนี่ค่ะ เห็นไหม สวยมาก This is my husband shoe to pair. ไปอีกร้านหนึ่งนะคะรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะคะอันนี้ เป็นรองเท้าที่แบบว่า ใส่แบบ ได้ทุกที่นะคะออกกำลังกายก็ได้แต่ว่าพี่บีจะใช้แบบใส่ทุกวันนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สวยมากๆเลยนะคะมาริชอบนะคะตัวนี้ นี่ พี่บีอีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้เห็นไหมมันลดเยอะเขาก็เลยเอานะคะ มันลดเยอะเราใส่เป็นคาชวลก็ได้เนาะใส่กับกางเกงขาสั้นก็ได้เนาะ นี่ นี่ โอ้ได้มาเยอะเลยนะเนี่ย นี่คือของพี่บีทั้งหมดนะคะแล้วก็คราวนี้มาดูของมาลิบ้างนะคะทุกคน นี่ อันนี้เอาไว้ใส่แบบเวลาฝนตกเนาะมันถูกมากเลยทุกคนให้ทายว่าเท่าไหร่14เหรียญค่ะทุกคน300กว่าบาท4อ่ะ14เหรียญนะอ่ะถูกมากๆเลยค่ะ14 this is $14. It's so cheap. That's why I take that. นี่นะคะทุกคน ของมาลิอีกแล้ว เป็นบูทธรรมดา เพราะว่าจริงๆมาลิมีแบบนี้คล้ายๆแบบนี้คู่หนึ่งเหมือนกันนะคะสีดำแต่ว่า เห็นอันนี้มันถูกนะคะมันลดราคานะคะเยอะมากๆ This one 12 ชิ้นต่อไปมันเป็นบูทสีดำ บูทแบบใส่หน้าหนาวด้วยนะคะมันเป็นแบบง่ายๆเนาะเอาไว้ใส่แบบใส่สบายๆอ่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนคู่นี้ถูกมากๆนะคะลดแล้วลดอีกลดอีกลดแล้วนะคะตอนนี้ทั้งหมด total ที่มารีซื้อมาคู่นี้นะคะประมาณ10เหรียญนะคะทุกคน มารีถึงซื้อไงคะ This is discount about 10 per pair. It's very cheap. Yeah, $10.
ถูกมากๆนะคะทุกคน มาดูสิ่งที่มาริไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่ว่าเห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะคะ มาดูกันค่ะ ทาดา เป็นกระเป๋า Michael Kors นะคะทุกคนตัวนี้มาริเห็นแล้วแบบโอ๊ยมันชอบมากมันอยากได้นะคะ แล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซิปตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของ แล้วก็มี card ของMichael Kors นะคะต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสาย มีสายสะพายด้วยนะคะ สายสะพายด้วยนะ สีแล้วมาริไม่เคยมีกระเป๋าสีเขียวแบบนี้มาก่อนนะมันเป็นสีเขียวแบบเขียวเขียวอะเขียวยังไงอะเขียวแบบเขียวขี้ม้าเหรอเขาเรียกเขียวขี้ม้าใช่ไหมคะแบบเนี้ย เห็นแล้วแบบว่าโอ้ชอบมากก็เลยแบบว่าโอ้ยซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว ก็ได้ <laughs> นอกจากนั้นนะคะ ก็จะได้ตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นกระเป๋า อันเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ นี้ คือมันเข้าเซ็ตกับตัวนี้ไงคะ มาริเห็นแล้วแบบโอ้ยตายแล้วอยากได้ แล้วก็มาริไม่เคยมีกระเป๋าสีนี้มาก่อน ก็เลยซื้อเลยนะคะ พี่บีบอกว่าโอเคเป็นของขวัญวาเลนไทน์ละกันอะไรอย่างนี้ มาริก็เลยได้มา2อันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มาริ แบบ อยากได้มาก น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม น่ารักเนาะ แล้วก็มันจะมีสายแบบสายคล้อง สายแบบ คาดตัว เอ้ยสายแบบเขาเรียกว่าคอสเหรอคะ ออกให้ดูเลย นี่ มาริจะ แกะอันนี้ ปะยา what are you doing? แมวนะคะ คนแมวมันก็อยากรู้อยากเห็นด้วย Cat ถ้าใส่สายนะคะ เดี๋ยวมาริจะใส่สายให้ดู Cat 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 what are you doing? นี่ค่ะ ใส่สายยาวก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ทุกคน น่ารักมากนะคะ ใบจิ๋วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใบใหญ่นะคะ สีเดียวกัน มาริก็เลยได้มานะคะทุกคน น่ารักมากๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีสายแบบหิ้วแบบนี้สะพายเหมือนกันนะคะทุกคน นี่สิ่งที่มาริได้มา อันนี้ถูกใจมากๆนะคะ นี่ค่ะทั้งหมดที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็มีของพี่บีซะส่วนใหญ่แล้วก็ของตัวเองด้วยนะคะ กะว่าจะไม่เอาอะไรแล้ว แต่พอมันไปถึงที่แล้วนะทุกคน มันก็มีแต่ของอยากได้แล้วเราไปที่ ช็อปของโค้ชนะคะทุกคนมารีไม่ได้ถูกใจเพราะว่ามันมีแต่แบบเก่าๆมันมีแต่แบบมันอาจจะแบบใหม่แหละแต่มันยังไม่ใช่แบบที่มารีถูกใจนะคะทุกคนก็เลยได้เอามา Michael Kors มาดีกว่าเพราะสีก็แปลกด้วยนะคะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับการไป outlet ของเราในวันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มาก็ตามนี้นะคะ ดูรายการเพียบ <laughs> ที่ Adidas นะคะทุกคนแล้วก็ อื่นๆนะคะรองเท้านู่นนี่นั่นนะคะ สรุปวันนี้หมดไป700กว่าเหรียญนะคะทุกคน780กว่าเหรียญนะคะ แต่ว่านี่คือลดเยอะมากๆแล้วนะคะทุกคน สรุปวันนี้ใช้ไป780กว่า786เหรียญนะคะทุกคนทั้งหมดนะคะ แต่ว่านี่คือถ้าเราซื้อราคาปกติน่าจะเป็นแบบพันกว่าเลยนะคะทุกคนลดเยอะมากๆแล้วนะคะเนี่ยขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มารีได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มารีไปแล้วนะคะ Thank you for watching my video. Please click like, share and subscribe. Press the button bell to get notified when I have new videos. Bye for today. Bye bye. Bye bye ค่ะทุกคนชอบมากๆเลย เป่าน้อย ถูกใจสุดๆอันนี้ด้วยนะคะสีสวย